รองโฆษกพรรคเพื่อไทยตั้งคำถามถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนต่อกรณีของนายสุเทพ เทือกสุบรรณประกาศปิดกรุงเทพเป็นการริดรอนสิทธิประชาชน นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวในนามพรรคเพื่อไทยและเชิญชวนทุกองค์กรฝ่ายการเมืองพร้อมทั้งให้ยุติการสร้างวัฒกรรมทางการเมืองนอกจากนี้ยังกล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพ เทือกสุบรรณแกนนำกลุ่มต่อต้านรัฐบาลจะปิดกรุงเทพมหานครโดยได้ตั้งข้อสังเกตไปถึงการปิดกรุงเทพมหานครในครั้งนี้ว่าเป็นการข่มขู่ประชาประชาชนคนในกรุงเทพมหานครหรือไม่ซึ่งนายอนุสรณ์ตั้งคำถามไปยังหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนว่าการกระทำดังกล่าวของนายสุเทพนั้นเป็นการลิดรอนสิทธิประชาชนหรือไม่ ด้านนายคณินบุญสุวรรณผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่ไม่ทำหน้าที่หรือไม่มีความรับผิดชอบที่ผ่านมาเห็นว่า เห็นได้นะคะว่ากกต.นั้นโยนความรับผิดชอบมาให้รัฐบาลเป็นผู้ตัดสินใจพร้อมระบุว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาแล้วรัฐบาลหรือว่านายกรัฐมนตรีจะไม่มีอำนาจในการตัดสินใจหรือสั่งการใดๆทั้งสิ้นดังนั้นเป็นหน้าที่ของกกต.ที่จะมีอำนาจตัดสินใจในการเลื่อนรับสมัครและเลื่อนการเลือกตั้งโดยไม่ให้ขัดกับกฎหมายและรัฐธรรมนูญ
บีบคั้นนะฮะว่าให้รัฐบาลเนี่ยเลื่อนการเลือกตั้งออกไปนะครับ โดยที่ท่านจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าโดยข้อกฎหมายนะครับก็ต้อง ก็ต้องเชื่อไว้ก่อนนะครับท่านเป็นผู้พิพากษามานาน นะฮะแล้วก็ท่านเป็น ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก่อนที่จะเข้ามา ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการการเลือกตั้งก็เชื่อแน่ว่าท่านได้ศึกษาข้อกฎหมาย โดยเฉพาะยิ่งบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทุกฉบับที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาเจอสถานการณ์ในขณะนี้ แล้ว แสดงความคิดเห็นท่าทีออกมา เสมือนหนึ่งว่าท่านไม่เข้าใจกฎหมายเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า แล้วก็เป็นเรื่องที่ น่า กลัวว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความสับสนนะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งมีอำนาจ ตรงนี้สำคัญนะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งมีอำนาจสั่งให้ข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือราชการท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ ปฏิบัติการทั้งหลายอันจำเป็นตามกฎหมายตามมาตรา สองร้อยสามสิบห้า วรรคสอง นั่นก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับนั่นเอง นะครับ ตรงนี้แหละครับที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับถ้าเกิดปัญหาข้อขัดข้องประการใดนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการรับสมัครรับเลือกตั้งก็ดีหรือการดำเนินการการเลือกตั้งอะไรดีครับคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับในประเทศนี้นะครับหลังจากวันยุบสภาเป็นต้นมาคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นเป็นผู้มีอำนาจแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ที่จะสั่งให้ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐเนี่ยนะครับดำเนินการปฏิบัติการให้เป็นไปตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง